หวานมาก ปูไข่เจี๊ยบ ฉลองรัก สิบเอ็ด ปีขอแต่งงานได้อย่างน่ารักเพื่อนเพื่อนร่วมยินดี เจี๊ยบชมพูนุช ปูไข่พงศิริรักมั่นคง สิบเอ็ด ปีฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเพื่อนเพื่อนร่วมยินดีล้นหลาม ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่มั่นคงและแข็งแรงมากๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุชกับปูไข่พงศิริถึงวันนี้ทั้งสองคนคบหาดูใจกันมาเป็นปีหนึ่งหนึ่งแล้วหลายคนลุ้นข่าวดีวันวิวาห์รอร่วมแสดงความยินดีแต่ทั้งสองคนก็ยังไม่ประกาศสักทีล่าสุดในอินสตาแกรมของปูไข่ได้เขียนเรื่องราว สิบเอ็ด ปีแห่งความรักที่มีให้กับเจี๊ยบชมพูนุชโดยในข้อความระบุว่า Happy สิบเอ็ด th Anniversary นะครับปีหน้าต้องเปลี่ยนวัน Anniversary เป็น November แล้วตื่นเต้นมะมันถึงเวลาแล้วลาอยู่ครับปลอแหวนจริงเดี๋ยวไปแลกกันที่โบสถ์วันแต่งนะ ต้องบอกว่าประโยคหลังทำเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกรี๊ดและร่วมยินดีกันยกใหญ่เลยทีเดียวและจากคลิปเจี๊ยบได้วาดภาพแหวนลงบนนิ้วของตัวเองและของปูไข่ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ สิบเอ็ด ปีเป็นรักที่หวานลงตัวและไม่เก่าเลยจริงๆ